สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ก่อนอื่นคุณครูขอแนะนำตัวก่อนนะคะ คุณครูชื่อครูวราพรสนทนาสัมพันธ์นะคะ หรือครูส้มนะคะ นักเรียนบางคนอาจรู้จักครูนะคะ หรืออาจจะเคยเห็นครูในโรงเรียนนะคะ คุณครูจะมาสอนเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณต่อจากคุณครูประพันธ์นะคะ พร้อมแล้วไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ การใช้ซอฟต์แวร์ในการนำเสนอข้อมูลนะคะ เราก็จะเรียนอยู่สามหัวข้อหลักๆนะคะ ก็คือข้อมูลและการรวบรวมข้อมูล การใช้ซอฟต์แวร์ในการทำงาน และการนำเสนอข้อมูลนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องข้อมูลและการรวบรวมข้อมูลนะคะ ข้อมูลและการรวบรวมข้อมูลนะคะ ในการดำเนินงานต่างๆนะคะ เราจำเป็นต้องอาศัยข้อมูลมาประกอบการตัดสินใจนะคะ ในการทำงานเราจะต้องมีการรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องมาใช้งานนะคะ อาจจะนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการจัดการข้อมูลเพื่อให้ได้ข้อมูลสารสนเทศที่ทันสมัยนะคะ นักเรียนเคยได้ยินคำว่าข้อมูลไหมคะ ข้อมูลคืออะไรนักเรียนรู้ไหม ข้อมูลนะคะหมายถึงข้อเท็จจริง หรือเหตุการณ์ที่เราสนใจนั่นเองนะคะ ตัวอย่างของข้อมูลก็เช่นความสูงของเพื่อนในห้องเรียนนะคะ จำนวนรถโดยสารที่ผ่านหน้าโรงเรียน สีของดอกไม้ จำนวนอาคารในโรงเรียน ผลการเรียนของนักเรียนนะคะ อ่ะมาดูตัวอย่าง ตัวอย่างเขาบอกว่าตูนสูงหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตร ตรงนี้เป็นข้อมูล ต่อไปว่านสูงหนึ่งร้อยสามสิบสี่เซนติเมตร ตรงนี้เป็นข้อมูล หนึ่งสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเซนติเมตร นี่ก็เป็นข้อมูลนะคะ ข้อมูลมีมากมายเลย ข้อมูลคน สัตว์ สิ่งของ ตัวเลข ภาพ เสียง คะแนนสอบ ชื่อนักเรียน แม้กระทั่งเพศและก็อายุนะคะ ก็เป็นข้อมูลนะคะ เช่น อ่ะ ชื่อนักเรียนละกันนะคะ เด็กชายแดงทองดี อย่างเงี้ยก็เป็นข้อมูลนะคะ สีของดอกไม้ ดอกไม้ดอกนี้สีเขียว อย่างเงี้ย นี่ก็คือข้อมูลนะคะลูก ต่อไปสารสนเทศ นักเรียนเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ สารสนเทศนะคะ ก็จะหมายถึงสิ่งที่ได้จากการนำข้อมูล ก็คือข้อมูลเมื่อกี้ค่ะนะคะ นำมาประมวลผล อ่า เช่นความสูงเฉลี่ยของเพื่อนนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ และหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เป็นข้อมูลใช่ไหม ข้อมูลของตูนว่านหนึ่งเมื่อกี้ใช่ไหมคะ นักเรียนเปิดหนังสือดูได้นะคะ เปิดหนังสือประกอบพร้อมครูได้เลยนะคะ หน้าที่ แปดสิบหก นะคะ ตรงเนี้ย หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นำมาบวกกันนะคะ ตรงนี้เป็นข้อมูล เอาข้อมูลมาบวกกันนะคะ ประมวลผลออกมาได้เป็น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ตรงนี้เขาเรียกว่าสารสนเทศ อ่า นะคะ ตรงนี้เป็นข้อมูลนำมาประมวลผลเป็นสารสนเทศ เข้าใจหรือยังคะ นักเรียนจำแค่ว่าข้อมูลหมายถึงข้อเท็จจริง ข้อมูลดิบๆเลยที่ยังไม่นำมาประมวลผลนะคะ แต่ว่าสารสนเทศเนี่ยคือ คือข้อมูลที่นำมาประมวลผลแล้วอะค่ะ เดี๋ยวไปลองดูวิดีโอนะคะ เผื่อนักเรียนจะเข้าใจเพิ่มมากขึ้น
ข้อมูลและสารสนเทศ ข้อมูลและสารสนเทศคืออะไร ก่อนอื่นเรามารู้จักกับสองคำนี้กันก่อน ข้อมูลตามความหมายของราชบัณฑิตยสถาน หมายถึงข้อเท็จจริง สิ่งที่ถือ หรือยอมรับว่าเป็นข้อเท็จจริง ใช้สำหรับเป็นหลักอนุมานหาความจริงหรือการคำนวณ แปลง่ายๆได้ว่า ข้อมูลคือข้อเท็จจริงหรือเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆ เช่น คน สถานที่ สิ่งของต่างๆ ซึ่งมีการเก็บรวบรวมเอาไว้ และสามารถนำไปประมวลผล และเรียกเอามาใช้ประโยชน์ได้ในภายหลัง โดยข้อมูลนี้อาจจะเป็นตัวเลข สัญลักษณ์ ตัวอักษร เสียง ภาพ เป็นต้น แล้วสารสนเทศล่ะ คืออะไร สารสนเทศหมายถึงข้อมูลต่างๆ ที่ผ่านการเปลี่ยนแปลง มีการประมวลผล หรือวิเคราะห์ผลสรุป ด้วยวิธีการต่างๆ ให้อยู่ในรูปแบบที่มีความสัมพันธ์กัน มีความหมาย มีคุณค่าเพิ่มขึ้น และมีวัตถุประสงค์ในการใช้งาน สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ สรุปให้เข้าใจง่ายๆคือ สารสนเทศเกิดจากข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลแล้วนั่นเอง ในปัจจุบันมีการใช้งานสารสนเทศต่างๆมากมาย เพื่อให้สารสนเทศที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะดวกในการค้นหาและนำมาใช้งาน จึงจำเป็นต้องมีการจัดการกับสารสนเทศ
ต่อไปนะคะ การนำข้อมูลมาประมวลผลนะคะ ให้เป็นสารสนเทศนั้นมีประโยชน์มากมายเลย เราไปดูประโยชน์ของสารสนเทศกันนะคะ หนึ่งเลยทำให้ทราบข้อมูลที่แท้จริงของเหตุการณ์หรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ใช้ประกอบการตัดสินใจ ใช้วางแผนการดำเนินงานและลดความซ้ำซ้อนในการบริหารจัดการต่างๆนะคะ ประโยชน์ของสารสนเทศนะคะ โอเคสำหรับการบ้านวันนี้นะคะ คุณครูฝากไว้หน้าที่ เก้าสิบเอ็ด หน้าที่ เก้าสิบเอ็ด ให้นักเรียนไปหาประโยชน์ของข้อมูลมานะคะ ว่าประโยชน์ของข้อมูลคืออะไรนะคะ แล้วก็เขียนลงในหนังสือที่หน้า เก้าสิบเอ็ด นักเรียนเรียนการค้นหาข้อมูลมาแล้วใช่ไหมคะ โอเค นักเรียนก็หาแล้วก็เติมลงไปในหนังสือหน้าที่ เก้าสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ส่งคุณครูใน Google Classroom นะคะ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ คุณครูขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
I came here to drop some money, dropping all my money. Drop.